สวัสดีทุกคนด้วยนะวันนี้เราก็มาอยู่กันใน Roblox เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะมาล่าท้าผีกับน้องชายอีกแล้ว เพราะว่าช่วงนี้ก็จะไม่มีอะไรทำคลิปคนเมากาวปรุงยาก็จะเลื่อนออกไป หน่อยนะครับ
คุณยังไม่ได้มาทำคลิปเหรอ
พี่ไม่ได้มาทำคลิป สักครั้งเดียว ใช่ไม่เคยมาทำคลิปเลย <laughs> ก็นะครับ ในแมปนี้ก็จะมีอะไรพิเศษเยอะแยะมากมาย ก็จะเป็นผมก็อันนี้ easy ผมต้องการหาแต่มันไม่ได้ <laughs> 5 4 3 2 1 let's go เรากำลังจะข้ามไปแมปนะครับ กำลังจะไปแมปนะครับ โอเค มุ่งหน้าไปเลย
กูไม่ได้มาถ่ายคลิป
โอเค ทีนี้เราก็กลับ โอเค โอเค เก็บ โอ้
คนเจ็บคอด้วย
ไอ้นี่ใช่ไหม ก็ drop ไป พัตเตอร์ โอเค พี่เอาได้กล้องแล้ว โอเคนะครับ ทีนี้เราก็ พร้อมแล้วนะครับ ที่จะ ไป ล่าท้าผีนะครับ มา ไปดูกันเลย พัตเตอร์ที่นี่มันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องก่อนนะครับ พัตเตอร์ตั้งกล้องแล้ว เดี๋ยวพวกเราไปอยู่บนรถกันปะ ไปอยู่บนรถกัน เดี๋ยวไปดูกล้องอยู่บนรถกัน นี่นะครับผมจะบอกว่ากล้อง เอาไว้ที่ดูกล้องก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นแบบนี้ ผมก็จะดู
อืม
พัตเตอร์ก็ไม่มีอะไรนี่นา
ขอน้อยอยู่
ไม่มีอะไรเลย ดูสิ ดูมันว่างเปล่า แล้วก็จะไปเก็บกล้องกันนะครับ ไปไปไป Let's go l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 et's go รูบี้ อะไรเตอร์มันมีอะไรวะ เก็บกล้อง เก็บกล้อง เก็บกล้องแล้วเตอร์ช่วยพี่ <laughs> เอาไว้หน้าร้านนี่แหละ เตอร์เตอร์เตอร์ เอามันปิดตัวเอง
ก็ดูขันน่ะ
โอเค ไป ขึ้นไปกันเถอะ มาดูกล้องกัน มาดูกล้องกันนะครับ ท่านผู้ชม ตอนนี้เพื่อนกำลังเก็บของอยู่ น้องผมก็ได้เข้ามาแล้วนะครับ ก็ไม่มีอะไรผิดแปลกไปนี่ครับ ท่านผู้ชม ไม่มีอะไรผิดแปลกไปเลยสักนิดเดียว
แต่ รถคุณโดนขันนะ
ไป เข้าไปเก็บกล้องกันเถอะ รีบเข้ามาเก็บกล้องก่อน
เหี้ย
โอเค ฉันจะเข้ามาเก็บกล้องนะ โอเคนะครับ มุ่งหน้ากันต่อนะครับ เตอร์ไปทางไหนกันดี
ทางไหนก็ไม่รู้ดิ
ไปทางนี้กัน มา ดูลึกลับดีแฮะ พี่จะ มันไม่มีทางตรงไปเลยนี่เตอร์
ทำไมคนนี้เขาตาสีม่วงแล้วเนี่ย
เขาไม่ได้ตาสี ที่เขาตาสีม่วงก็เพราะเขามีอุปกรณ์พิเศษ มันเป็นอะไรวะ มันเป็นแค่ประตูบานโง่ๆบานหนึ่ง
โยน
ทุกคนพร้อมยัง เราพร้อมกันเลยนะ เปิด เดี๋ยวก่อนนะครับ คืออะไรวะ พัตเตอร์ มันยังคือหลังร้าน มาดูกัน นะครับ
ก็ถ้าคุณโดนขัดอยู่ใน
พัตเตอร์ อย่าแกล้งพี่ อย่าแกล้งได้ไหมอะ
ก็ได้ ก็ทำให้ซับซ้อนอยู่ก่อน
อุ้ยเตอร์ กล้องพี่ขยับเองด้วยอ่ะตอนนั้นน่ะ ใช่
มันตู้โรบัส
นะ คืออะไรอะตู้โรบัคเหรอ
ตู้โรบัส โอ้ มันใครจะไปเล่นนะมันเสียแล้วเนี่ย
อู้มันสุดๆไปเลยอู้มันมากมันอู้ อะไร พวกนายจ้องฉันทำไม
โอ้ มันไปโรบัส มันก็ได้โรบัสนั่น
เดี๋ยวฉันจะไปตั้งกล้องก่อนนะ ตรงนี้
แล้วจะอ่อนยังไงล่ะ
โอเคเตอร์ไม่มีอะไรผิดหวัง ไม่มีอะไรแค่ไปผิด เก็บกล้อง เตอร์ ทีนี้นะครับเราก็จะทำการ ไม่ดีกว่าให้เลือก ให้คนดูเลือกนะครับว่าจะโหวตอะไรมากกว่ากันนะครับ ก็ให้เลือกนะครับระหว่าง ลุย
ทุกคน กันยังไงเลยนะ
เท่ากับ
กลับว่าฆ่าตัวตายดิ
หนีให้เลือกนะครับให้เลือกเวลา
อย่าเล่นตู้โรบัส
3 2 1หมดเวลานะครับ ดูซิว่าจะโหวตอะไรมากกว่ากัน มันไม่ได้เสียแล้วนี่แค่มัน รอยขรุขระเฉยๆ
ก็โหวตไป
โอเคนะครับ ไม่มีอะไรผิดแปลกไปจากปกติเลยนะครับ
ไม่ครับ
โอเคทีนี้ก็ ทำต่อไปเลย เตอร์พี่ว่ามันเริ่มจะไม่ปกติแล้ว เอาตรงนี้สิ
ไม่ ทุกคนเนี่ย
โอเคพี่เปิดไฟร้านแล้ว ก็ เปิดไฟได้
ฆ่าตัวตายแล้วจะไปเกิดใหม่
ไปเปิดไฟกันนะครับ เอ้ยอย่าเกิดใหม่เดี๋ยวเล่นกับเพื่อนๆนะ
ไปเลยบัตร
โอเคทีนี้ก็
ขอเนื้อบัตร
อันไหนมันเป็นอะไร
ฆ่าตัวตาย
ฆ่าตัวตายก็ฆ่าไปเถอะ
มันเป็นอะไร
แล้วก็ไม่ได้เล่นกันธรรมดา ไม่ตายไม่ตาย ไม่ตาย
มันตายจากอะไร
ต้องถูกแค่ผีฆ่าตาย ก็นะคะไม่เจอผีเลยสักตัวเดียว
แล้วคุณจะ เอาหมด
อุ้ยทุกคน ผมเจอผี ผมเจอผี ผมเจอผีวิ่งผ่านหน้าไปอ่ะ
ก็เข้าไปในมัน
ผมเจอผีวิ่งผ่านหน้าไปน่ะ เราจะลองเข้าไปดูนะครับไปยิงเลย เฉียด เตอร์เป็นอะไร
เข้าไปในเงาหมดอ่ะ เข้าไปมืด มาดิ
ที่นี่เรายังไม่มาตรวจสอบดูเลยนะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว ก็ต้องตัดจบคลิปนี้ไปอย่างสวยงามนะครับเพราะว่า ขี้เกียจ เข้าใจไหม เข้าใจไหม ผมขี้เกียจ ใช่และนี่คือเพื่อนผม
แต่มันตายแล้วอย่างนี้เลยอ่ะ แต่เราจะกลับบ้านยังไงล่ะเนี่ย ก็ต้องเสียน้ำมัน
รถแทบจะไม่มีน้ำมัน
เฮ้ย
เตอร์เตอร์มันเริ่มผิดแปลกไปแล้ว มันเริ่มผิดแปลก โอเคนะครับ ขอตัดจบคลิปแบบละครไทย